สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกคนเลยนะคะ มาพบกันเช่นเคยค่ะกับโค้ชฟ้า Bravo นะคะ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ เผลอแป๊บเดียวก็ปลายเดือนแล้วนะคะทุกคน และเมื่อวานนะคะ เราทำกำไรกันมาด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในห้อง Telegram กับเรานะคะ ก็ยินดีกับกำไรยินดีกับการ take profit ด้วย ทีนี้วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันค่ะว่าเราสามารถที่จะหามุมมองตรงไหนนะคะ ในการเข้าเทรดต่อได้บ้างค่ะ มาเริ่มต้นจาก time frame day นะคะ ดูแท่งเทียนก่อนเลย แท่งเทียนสีเขียวนะคะ เมื่อวานปิดสวยมากๆนะคะ แล้วก็เป็นแท่งเทียนที่มีความใหญ่ยาวเนื้อแน่นสุดๆนะคะ ตรงเนี้ยเหมือนกำลังจะสร้าง base ให้เราด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าย่อลงมาอีกรอบหนึ่งนะ ตรงเนี้ยก็สามารถที่จะพิจารณาที่เราสามารถที่จะ buy ได้นะคะ อืม ทีนี้เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน demand ที่เขาเนี่ยยังสามารถที่จะรับทองคำตรงนี้ไว้ได้อยู่นะคะ ก็คือกรอบ demand ของตรงนี้นั่นเอง นี่แสดงว่ากรอบ demand ของตรงเนี้ยมีความแข็งแรงมากๆนะคะ มีความแข็งแรงมากๆนะคะ ที่สามารถจะแบบอุ๊ยพยุงจุดนี้ไว้ได้นะคะ อย่างที่บอกทุกคนเลยจำได้ไหมคะว่า demand ตรงเนี้ยถ้าไม่สามารถหลุดไปได้นะ ก็ยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อนะคะ เพราะว่า demand นี้มีความสำคัญมากๆเลย ก็คือ เป็น swing low ตรงนี้นะคะ ที่ส่งไปทำ all time high ล่าสุดนั่นเองนะคะ นี่คือ key สำคัญมากๆนะคะ จดได้จดเลยนะคะ ทีนี้ดูต่อค่ะใน time frame day ปัจจุบันนะคะ การที่เขาเนี่ยปรับตัวขึ้นไปแบบนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้หมายความว่าบ่งบอกถึงเป็นเทรนขาขึ้นแต่อย่างใดนะคะ คือภาพใหญ่อะมันเป็นขาขึ้นอยู่แหละ แต่ปัจจุบันเนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันแอบมีความแบบยก low ยก high ตรงนี้ใช่ไหมเอ่ย แล้วก็ตรงเนี้ยต้องรอดูค่ะว่าเขาจะสามารถที่จะ test นะคะ ตรงเนี้ยเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ แล้วปรับตัวพุ่งขึ้นไปได้ไหมนะคะ ถ้าสามารถที่จะปรับตัวขึ้นไปได้นะ เอาแบบแท่งเขียวสวยๆเลย มีแรงซื้อเข้ามานะคะ จุดเนี้ยไปต่อเลยนะ แบบเนี้ยไปต่อเลยนะ มีโอกาสจะนู่นนะคะ all time high อีกแน่นอนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยยังมีความลังเล เออ ยังมีความด้วเดี้ยด้วเดี้ยอยู่แถวนี้นะคะ แล้วสุดท้ายเลือกทางที่อยากจะปรับตัวลงมาเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้เองนะคะ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความก้ำกึ่งมากๆนะคะ ว่าจะหลุดไปได้เมื่อไหร่เนาะ แต่เนื่องจากว่าเรามี demand ตรงเนี้ยเข้ามา support ด้วยว่าเฮ้ยมันไม่หลุดนะ ก็ยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้อีก เพราะฉะนั้นเราก็สามารถหาหน้าเทรดในการ buy ได้นะคะ ในการ buy ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะต้องรู้แหละว่าการที่เราจะ buy เนี่ย buy ไปถึงจุดไหนนะคะ เพราะว่าถามว่ามีโอกาสจะลงมาได้อีกไหมเป็นภาพเนี้ยก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะคะ โอเค ประมาณนี้เลยใน time frame time frame day นะคะ ไปดูต่อค่ะใน time frame สี่ ชั่วโมงบ้างนะคะ time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยพยายามที่จะมีการยก low ยก high ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เราก็เห็นชัดแหละว่าโอ้แรงซื้อมันแบบมันมันชัดเจนมากๆค่ะโค้ชมันแบบมันใหญ่อะเออแรงซื้อมันใหญ่มากๆนะคะ ก็ เราสามารถที่จะมองหานะคะ แล้วก็พิจารณาจุดที่เราสามารถเทรด buy ได้เช่นเดียวกันเนาะสำหรับ demand ของ time frame สี่ ชั่วโมงนะคะ ดูตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ เป็น demand ที่สร้างเอาไว้นะคะ รวมถึงตรงเนี้ยมาหันไปทางซ้ายมือนิดนึงนะคะ เราจะเห็นว่ามีแนวรับด้วยนะคะ แล้วก็แนวรับเนี้ยเป็นแนวรับที่มาสัมผัสแบบบ่อยด้วยนะคะ เป็นแนวรับ สำคัญแหละ เอาจริงๆนะ ถ้าเรามองไปฝั่งซ้ายมือนะคะ ซ้ายมือแถวเนี้ยเราจะเห็นว่ามาติดอยู่ที่ราคา สองสามสามศูนย์ เนี่ยเยอะมากนะคะ ปัจจุบันเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นแนวรับเรียบร้อยแล้ว อดีตของเขาเนี่ยเคยเป็นแนวต้านมาก่อนนะคะ ก็เป็นแนวรับก็น่าสนใจค่ะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยนะคะ ก็คืออยู่ในกรอบนี้แหละ นะคะ ประมาณ สามสิบเจ็ด อะไรประมาณนี้ ทีนี้เราเนี่ยเจอ demand แล้วใช่ไหมคะ เราเจอ demand แล้ว ก็ต้องรอให้เขาเนี่ยย่อตัวลงมาก่อน แล้วเราจะสามารถที่จะพิจารณาหาเทรด buy ได้เนาะ อันนี้สำหรับหน้าตานะคะของ demand นะคะอ่ะเพิ่มเติมอีกนิดนึง มันจะมี demand ตรงนี้ด้วยนะคะ อ่ะเป็น demand ที่มีผลงานเหมือนกัน ชึบ เดี๋ยวตีกรอบตีโซนให้ทุกคนให้เสร็จก่อนดีกว่านะคะ แล้วก็มี demand ตรงไหนอีกนะตรงนี้ด้วยข้างล่างอ่ะเดี๋ยวให้ราคาไว้นะคะ ให้ราคาไว้ ชึบ นี่นะคะอ่ะให้ราคากรอบบนก่อนเลยนะคะ ที่มีโอกาสจะปรับตัวลงมาเนาะวันนี้นะคะ สี่สิบค่ะ สองสามสี่ศูนย์ ถึง สองสามสามหนึ่ง สองสาม สี่ศูนย์ ถึง สองสามสามหนึ่ง อันนี้ทุกคนไปตีกรอบตีโซนได้นะคะ Copy กันไปเลยนะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็น demand ชึบ โอเคนะคะ แล้วก็มีกรอบข้างล่างด้วยนะคะ demand ตรงนี้ ก็จะเป็น สอง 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 นะคะ ถึง ศูนย์ เจ็ด นะ ให้หมดเลย ให้หมดเลย สอง สาม สอง สอง ถึง สอง สาม ศูนย์ เจ็ด นะคะ รู้สึกว่าจะมี demand กรอบนี้อีกอันหนึ่งด้วยนะ ขอดูนิดนึงค่ะ โอเค demand รัวๆนะคะ เมื่อวานคือแรงเขาดีจริงๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น สองสามสามศูนย์ ถึง สองสามสองสาม นะคะ สองสามสามศูนย์ ถึง สอง สามสองสาม อ่าโอเคนะคะ จุดนี้เลยนะคะ ที่มีโอกาสที่จะลงมาทดสอบได้นะคะ ทีนี้ demand เรียบร้อยแล้วนะคะ มองหา supply บ้างดีกว่านะคะ มองหา supply บ้างก็คือ supply ชุดนี้นั่นเอง ชึบก็ใกล้เหมือนกันนะคะ จริงๆตรงเนี้ยเราใกล้กับ supply มากกว่าใกล้กับ demand ซะอีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็มองหาจุดเทรด sell ได้ค่ะ แต่ก็แค่ต้องรู้ว่าเทรด sell แล้วเนี่ยเทรดไปได้ถึงตรงไหนนะคะ ซึ่งกรอบ supply ของเราในปัจจุบันตรงเนี้ยอยู่ที่ประมาณ สองสามแปดแปด นะคะ ถึง สองสามเจ็ดศูนย์ นะ สองสามเจ็ดแปด ถึง สองสาม สองสามแปดแปด ถึง สองสามเจ็ดศูนย์ นะคะ ที่เป็นจุดที่น่าสนใจ ชึบนะคะ ตัวนี้ก็มองเป็น supply ได้นะคะ ทีนี้ที่บอกว่า supply มันใกล้มากๆตรงนี้นะคะ เราสามารถพิจารณายังไงได้บ้างนะคะ supply ตรงนี้นะคะ รอได้ค่ะ แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยรอ confirm ก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมแท่งเทียนเนาะ scalping นะคะ คิว เอ็ม Sell พฤติกรรมทองต่างๆ ใช้ได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มายกตัวอย่างภาพของพฤติกรรมทองให้ดูกับ คิว เอ็ม Sell นะคะ แถวนี้เนาะกับ คิว เอ็ม Sell ด้วยนะคะ สองอันนี้เนี่ยทุกคนสามารถที่จะใช้ได้นะคะ ลองมองหาใน time frame ที่เล็กลงเนาะ สมมติตรงนี้เป็น time frame สี่ ชั่วโมงนะคะ จะมองหาใน time frame เอช หนึ่ง นะคะ หรืออาจจะเป็น time frame เล็กๆก็ได้ เอ็ม สิบห้า อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ จุดเนี้ยน่าสนใจนะคะ เพราะว่าเขามีโอกาสที่จะย่อลงมาได้ มาหาตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่สมมุติว่าเขาเนี่ยไม่ย่อแล้วอะสมมติไม่ย่อแล้ว อยากจะพุ่งขึ้นไปเลยแบบมีแรงซื้อแบบเยอะมากนะคะ รอค่ะ รอสร้าง pattern อย่างนี้ rally base rally นะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยหา buy เลย เพราะว่าตรงเนี้ยทางลงแหละ หา buy แบบรัวๆเลยนะคะ ก็คือจะสวยมากๆ อืม แล้วก็ใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะลงมาหาตรงเนี้ยได้เช่นเดียวกัน โอเคไหมนะคะ อันนี้เป็นภาพของ สี่ ชั่วโมงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราตั้ง alert รอได้เลยนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์แล้วด้วยนะคะ ก็ใครกำไรมาแล้วก็ชิวๆแหละ เดี๋ยวตั้ง alert รอละกันนะคะ ไปดู หนึ่ง ชั่วโมงหน่อยซิหนึ่งชั่วโมงมีอะไรให้เราเห็นบ้างนะคะ time frame หนึ่ง ชั่วโมงอะเป็นเทรนขาขึ้นแบบตะโกนตะโกนอยู่แล้วนะคะ ตะโกนอยู่แล้ว ทีนี้ลองดูซิฝั่งนี้มี demand อะไรเพิ่มไหม จากที่เห็นปัจจุบันนะคะ demand ก็ยังอยู่ในกรอบเดียวกับ สี่ ชั่วโมงนี่แหละค่ะ ยังไม่ได้มีอะไรที่เป็นเป็นภาพชัดเจนนะคะ ทีนี้ขอดู supply หน่อย supply ของ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีกรอบตรงนี้อยู่นะคะ ก็จะแนะนำทุกคนว่าการที่เราเข้ามาตีกรอบนะคะ ใน time frame ที่เล็กลงแบบเนี้ยจะทำให้เวลาที่เราหาพฤติกรรมในการเข้าเทรดเนี่ย เราก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าระยะ เอส แอล สั้นๆเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะกลับตัวขึ้นมาตรงนี้เลยนะ แล้วสมมติว่าสร้างพฤติกรรมนะคะ เป็น คิว เอ็ม Sell ละเอ้ยเป็นย้ำ low ละกันนะคะเนี่ยเราสามารถที่จะรอพฤติกรรมย้ำ low แบบนี้นะคะแล้ว เอส แอล ของเราเนี่ยสั้นๆอยู่แค่เหนือกรอบตรงนี้ก็ได้นะคะโอเคนะคะทุกคนภาพใหญ่ก็มีประมาณนี้เลยนะคะตอนนี้เราก็สามารถที่จะคลิกขวานะคะแจ้งเตือนราคาแล้วก็รอให้ราคาเนี่ยกลับมาที่จุดพวกนี้ได้นะคะเราก็สามารถที่จะมามอนิเตอร์กันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีประมาณนี้เลยนะคะที่อยากจะฝากทุกคนเอาไว้นะคะก็ขอให้ทุกคนรักและก็สนุกกับการเทรดนะคะรวมถึง Happy Weekend ทุกคนล่วงหน้าเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าเรารู้เรื่องนี้ไวกว่านี้นะ เราคงรวยเร็วกว่านี้เพิ่มขึ้นอีกสิบเท่าอะ ข้อแรกเลย เราต้องสร้าง บี ไอ ก่อน หรือว่า Basic Income ให้มันได้ก่อน ผมได้แนวคิดมาจากนโยบายของต่างประเทศที่เขาเนี่ยเรียกสิ่งนี้ว่า ยู บี ไอ หรือว่า Universal Basic Income ที่มันแปลง่ายๆว่ารายได้พื้นฐานสำหรับทุกๆคนเลย ซึ่งในข้อที่สองเนี่ยก็คือการที่เราได้ทำสิ่งที่เรารักแล้ว พอเราไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องเงินแล้วอะแล้วเราได้ทำทุกๆวันกับสิ่งที่เรารักจริงๆอะ มันจะทำให้เราอะมีความเติบโตอย่างก้าวกระโดด แล้วพอเราไปสุดทางได้ เราจะกลายเป็นเบอร์หนึ่งของเส้นทางนี้ คุณจะเพิ่มรายได้ได้อย่างมหาศาลเลย ในข้อที่สามเนี่ยก็คือ double การ duplicate หรือว่าการ double มันขึ้นมา ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่ เก่งที่สุดในวงการนั้นแล้วอ่ะ มีค่าตัวแบบคนพร้อมจ้างคุณอ่ะเป็นหลักแสนหลักล้านเลย แต่ถ้าวันนี้คุณ duplicate ออกไปไม่ได้ ก็จบ ข้อสี่เนี่ย invest with compound interest คุณต้องทำยังไงก็ได้ให้ เงินมันงอก อัตโนมัติ โดยที่คุณไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้ว ในข้อที่ห้าถ้าคุณรู้เรื่องเนี้ย มันจะทำให้เราอะยุติ ความคิดเรื่องการเงินไปอีกนานแสนนาน ยกตัวอย่างอย่างปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ได้นะครับ มูลค่าทรัพย์สินทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหก billion ตีเป็นเงินไทยก็คือประมาณ ห้า ล้านล้านบาท คุณคิดแค่ว่าขอโตปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็พอ ปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ ห้า ล้านล้าน ก็คือ ห้าหมื่น ล้าน บาท แล้วถ้าเกิดว่าคุณเองตั้งเป้าว่าอีก สาม เดือนถึงหกเดือนข้างหน้าเนี่ย คุณอยากที่จะมีระบบแบบเนี้ย มันเป็นระบบที่ตายตัว แล้วคุณแค่ทำตามมัน เมื่อกี้ผมพูดแบบภาพกว้างเนาะ ให้เป็นคอนเซปต์ แต่ถ้าคุณไม่อยากได้แค่คอนเซปต์อะ คุณอยากได้วิธีการไปด้วยเลย ผมบอกเลยว่าไม่อยากให้พลาดงานนี้ Investor Vision สองพันยี่สิบสี่ ลองไปเข้าดู อืม